ไม่ต้องใช้มือ
อะลืมลืม
โอ้ชอบนะเนี่ย กินในจานนะไม่เอาออกมานะ โอ้ยชอบ
หยาบคายอัดวิดีโอ
อ๋อ เฮ้ยคนทำเก่งนะรู้ได้ไงว่ามันชอบ กินใหญ่เลย ให้ชาแนลมั่ง อื้อหือ รสชาติเป็นยังไงวะริชาร์ด นั่งลง นั่ง
อันนี้ ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเร็ว หวัดดี หวัดดีเร็ว หมอบ หมอบ เก่งมาก
กินเลย
อะดิกล้ากินไหม โหโห อะดิให้กินน่ะ มองทำไม
อาชนะ อย่าเอาออกมานะ
นั่นไงบอกแล้วว่าไอ้นี่มันกินจานไม่เป็น ไม่
กินในจาน เพื่อนหมดแล้ว
ต้องฝึก กินในจาน
อ่ะกิน
กินในจานชนะกินในจาน
ไม่ครับ
นั่นไงบอกแล้ว
จะจะจะกินดีๆไหม กินในจานนี่
มันฝึกยาก ถ้าอะไรอร่อยอร่อยมันจะเป็น
นั่งลงกินในจานกินในจานกินในจานเอาออกมาเอามาแล้วเอามาปล่อย
นะ กินไม่ทั้งชิ้น อุ้ยขู่อ่ะ
ปล่อย ปล่อย ชาแนลเดี๋ยวติดคอ
แก๊ปเอาออกมา
มันเหนียว
อ่าดึงออกมา มันไม่กัดไอ้นี่ไม่กัดอุ้ย
<laughs> อ้าบัก ได้ไปก้อนหนึ่ง
มันนิสัยไม่ดีวะ
อืม
กลืนเลยใช่ไหมน่ะ
คือเลย นั่งลงดีๆไปนู่นเลยไป
อ๋อแล้วไงได้รู้รสชาติแล้ว
ไปเลยไม่ รู้แล้วอร่อย หมอบลงหมอบหมอบชาแนลหมอบหมอบ หมอบ
ไม่เหมาะปะตายเลยแหละ
อ่ะ ลุก หมอบลงหมอบหมอบหมอบไม่ไม่ ใครให้ใครให้ฮะลุก กินในจานนะใครให้ให้ยัง
นี่ไงไปนู่นละ
โอ้โหประกาศ